วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับ biker TikToker สายเชียงใหม่
วันนี้พี่ภูริมาเจียงใหม่อ่ะบีจะพาพี่ภูริไปกิน street food ตีได้รางวัลมิชลินไก่
ฟังไม่ออกเลยอะ
<laughs>
อร่อย วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับ JB TikToker biker สายเชียงใหม่ มาที่นี่ต้องมาหาเขาเลยนะฮะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ภูริด้วยนะเจ้า
เจ้า
วันนี้พี่ภูริมาเจียงใหม่อ่ะบีจะพาพี่ภูริไปกิน street food ตีได้รางวัลมิชลินไก่นะ แต่ว่าเขามาเจียงใหม่ทั้งทีเนี่ย ถ้าขี่รถยนต์อ่ะ มันจะบอกคล่องตั๋ว เพราะว่ารถเจียงใหม่รถเยอะมาก วันนี้ก็เคยจะพาพี่ภูริไปขี่รถเครื่อง เห็นว่าพี่ภูริมีไอ้อย่างมา
คือฟังไม่ออกเลยอะ
<laughs> เอาใหม่
รู้แต่ว่าจะพาไปกิน street food
ค่ะ
ที่เป็นมิชลินสตาร์
ใช่ค่ะ
มิชลินไกด์มิชลินไกด์แล้วก็
ใช่ค่ะ
จะขี่รถเครื่อง
ใช่ขี่รถเครื่องมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ก็คือรถมอเตอร์ไซค์
ภาษาเหนือคือมอเตอร์ไซค์
ไปเที่ยวกันคือถ้ามาที่เชียงใหม่เนี่ยขี่รถเครื่องเนี่ยจะดีกว่าแน่นอนใช่ไหม
ดีกว่ามันจะคล่องตัวกว่าค่ะ
อาจจะมุดปุ๊บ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 ปั๊บไปไหนก็ได้
ใช่ แล้วร้านมิชลินไกด์ที่หนูจะพาพี่ไปกินแต่ละที่คือคนมันเยอะ ที่จอดกัน
หาที่จอดรถยาก
ประมาณนั้น
แต่เจ๊บีนี่ปกติก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจูงมันหนัก
ขี่เที่ยวตลอดฮะ
อ่ะเฮ้ยขอโทษ
จุ้ย เล่นอย่างนี้ เกตเลี่ยราดเลยนะ
<laughs>
เอางี้วันนี้พอรู้ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์กับเจ๊บีเนี่ยพี่ก็เลยขอมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษมาเลยคือพรีเมียมสกูตเตอร์ยี่ห้อ Alpha Volantis ถ้าเผื่อใครได้ติดตามทัวร์แก่นะจะมีคลิปหนึ่งที่ผมพาตาหยีไปเขาระเบิดคลิปนั้นเนี่ยเราก็เอา
อืม
Alpha Volantis ไปนะครับรุ่นนี้แหละ Horizon 300 แต่วันนี้พิเศษกว่าวันนั้นเพราะว่ารุ่นที่เอามาเนี่ยเป็นรุ่น Horizon 300 SR Street Racer นะครับ
อืม
คือสีจะเป็นสีพิเศษอันนี้เขาเรียกว่าสีเทารถสปอร์ตดูสิ
อืม
รถสปอร์ตยุคใหม่ๆเนี่ยถ้าเห็นซุปเปอร์คาร์เนี่ยสีเทามันจะเป็นสีเทาแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งที่มันทำให้ดูเท่ยิ่งขึ้นนี่การ์ดไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็แต่งนะครับ
ไหน อ
มันจะเป็นชุดืแต่งที่เขาให้มาเป็น
ม
body part ชุด aero ทางด้านหน้าตรงนี้แล้วก็จะมีอกไก่ทางด้านล่างนะครับที่เป็นตัวแต่ง
ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างก็จะมีชุด intake ตรงนี้แล้วก็มีชุด wide body
อืม
ถ้ามาดูทางด้านท้ายเนี่ยมันจะดูกว้างขึ้นดูมีทรงขึ้นแต่ว่าอันนี้จะมาชุดแต่งพิเศษพร้อมกับ wing ทางด้านบนแล้วก็มีหลังเต่า มีตูดเป็ดอีกฮะ
แล้วทำไมคันหนูกับคันพี่ไม่เหมือนกันนะ
อ๋ออันเนี้ยเผื่อไว้เผื่อมีคนซ้อนไง
อ๋อ
อยากมีคนซ้อนกลับมาเจอหนุ่มๆแอลเขาก็ซ้อนมาได้เลย
อืม ดีค่ะเตรียมไว้ก่อนเลยเตรียมไว้ก่อนเลย
ดีไหมเตรียมไว้ก่อนเลยนะ แล้วคืออันเนี้ยมันจะเป็นชุดแต่งพิเศษ มันก็จะดูแบบเท่ดุดันมากขึ้น
อ๋อเข้ากับคนอย่างเราเลย
เขาบอกว่าเจ๊บีนี่เท่มาก
อ๋อหนูไม่รู้ว่าแต่หนูว่าหนูเท่นะ
เท่ไม่เท่ไม่รู้อ่ะวันนี้ต้องพาพี่ไปกินร้านมิชลินไกด์ให้ได้
ได้ค่ะ
ที่เชียงใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินร้านมิชลินไกด์กันที่เชียงใหม่นะครับเดี๋ยวให้เจ้าถิ่นเขาพาไปเลยจะพาไหนก็พาพี่ไปเลย
ได้เสมอ
พาไปเชือดก็ได้ไปเลยไป
แต่วันนี้คือเราจะไปกินมิชลินไกด์ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็บีจะพาพี่ภูริไปขี่ในเส้นทางที่เป็นทางโปรดของบี
เอาแล้ว
อยากจะเอารถไปลองดูซิมันจะเป็นยังไง
จะพาพี่ไปเชือดที่ไหนก็ไปได้
จะพาคนเท่ๆไปเที่ยวที่เท่ๆ
ได้
เดี๋ยวเราจะไปกินร้านแรกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้
พอมาเชียงใหม่เนี่ยผมว่าเราเช่ามอไซค์เล็กขี่หรือขี่มอไซค์เล็กๆแบบนี้เที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างคล่องตัวดีนะครับเพราะว่า ในเมืองเชียงใหม่เนี่ยรถก็ค่อนข้างเยอะหาที่จอดก็ค่อนข้างยากยิ่งมาในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นี่โอ้โห แน่น นี่ไง ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะวันนี้บีพาพี่ลิมากินร้าน streetfood มิชลินไกด์ร้านแรกของเรานี่แหละค่ะพี่ก๋วยจั๊บช้างม้อยตัดใหม่เป็นร้านเก่าแก่
โอ้โห
เปิดมา80 ปีเขาบอกอย่างนั้น
นี่มากินบ่อยนะเนี่ยมากินบ่อยใช่ไหม
ยังไม่เคย
อ้าว ไม่เคยมากินแล้วมาได้ไง
ก็อยากจะมาลองครั้งแรกกับพี่ลิค่ะก็เลยพามาร้านนี้
โอเควันนี้เราจะไปลองร้านที่เขาบอกว่าเป็นมิชลินไกด์กัน แสดงว่าก๋วยจั๊บก็แสดงว่ามันจะต้องมีก๋วยจั๊บใช่ไหม
ใช่มีก๋วยจั๊บแล้วเขาบอกว่าที่นี่จะเด่นจะเป็นหมูกรอบแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นไส้อะค่ะแต่ว่าคล้ายๆสไตล์ไส้อั่วจะมีหมูสับมีอะไรสอดไปในนั้น
ต้องเข้าไปลองกินละต้องเข้าไปลองกินกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน
สวัสดีครับ ทีเด็ดของเราคืออะไรอ๋อนี่เหรอฮะ
อันนี้เป็นไส้ยัดหมูสับ
ไส้ยัดหมูสับ
อันนี้แหละที่หนูบอก
signature ของเราเลยอันนี้เป็นสูตรกี่ปีแล้วครับเนี่ยแบบนี้ทำมากี่ปีแล้วฮะ
มากกว่า50
มากกว่า50 ปี แล้วมัน
เป็นรุ่น3
รุ่นที่3แล้วสูตรต้นตำรับมาจากที่ไหนครับการทำพิเศษแบบนี้ครับ
ก็มาจากอากง
มาจากอากงอ๋อ ไฮไลท์เขาบอกว่าหมูกรอบ
ใช่
มันจะกรอบมากเลยนะฮะ
ไม่มันค่ะ
ไม่มัน โอ้ทีเด็ดของเราคือหมูกรอบไม่มันดูสิฮะโอ้โหเสียง เสียง
ใช่
ต้องกินแล้วล่ะครับ
ไม่มันค่ะ
ต้องกินแล้วล่ะฮะ
ร้านก๋วยจั๊บช้างม้อยตัดใหม่ การันตีความอร่อยจากมิชลินเพลทและยังได้รับรางวัลมิชลินไกด์บิบกูมอง ร้านนี้นะครับขึ้นชื่อในเรื่องของหมูกรอบที่หนังบางกรอบเนื้อนุ่ม มันน้อย แล้วก็ไส้อั่วหมูสับที่เป็นสูตรลับของทางร้าน บอกได้เลยนะครับว่าอร่อยสุดๆไปเลยครับ พิกัดร้านอยู่ในซอยเล็กๆ search ใน Google Map ว่าก๋วยจั๊บช้างม้อยตัดใหม่ได้เลยครับ อยู่ไม่ไกลจากประตูท่าแพ ร้านเปิดประมาณ 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 นะครับ แต่บางวันบ่ายโมงครึ่งของก็หมดซะแล้วนะครับ แนะนำครับว่าให้ไปช่วง 11 โมงจะดีที่สุดเลยครับ
มีความ
มันเป็นก๋วยจั๊บที่น้ำมันไม่ได้ใสมากนะพี่
ใช่มีความละมุนละมุนนะเนื้อหมูจะนุ่มๆแล้วก็มีหมักเครื่องเทศหนัก
นึก ทีแรกนึกว่ามันจะหยาบกว่านี้แต่มันละมุนเลยเข้าไปในลิ้นเลย
ๆ อร่อยดีนะอร่อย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 ปกติบีนี่คือทำช่องใน
เดี๋ยวลองหมูกรอบ
TikTok เป็นหลัก เน้นท่องเที่ยวหรือว่าเน้นมอเตอร์ไซค์ไปเลย
เน้นเป็นท่องเที่ยวค่ะแต่ความชอบของหนูคือการขี่มอไซค์
มีมอเตอร์ไซค์กี่ประเภทตอนนี้กี่คัน
หนูมี3
ค่ะ
คันแรกเวฟร้อยเวฟปีศาจแต่งยางหนาม
เวฟปีศาจ แล้วรุ่นอื่น
ก็จะมีทรงทัวริงอีก2คัน
ก็คือเป็นสาย touring สายเที่ยว
ใช่ค่ะเพราะหนูท่องเที่ยว
ไม่เคยมาขี่สกูตเตอร์แบบนี้เลย
ไม่เคยอันนี้คือ
พรีเมียมสกูตเตอร์ครั้งแรก
ใช่ค่ะครั้งแรก
แล้วรู้สึกไง
รู้สึกว่า มันขี่สบายมากมันลื่นเพราะปกติเราจะต้องกังวลคลัตช์บีบคลัตช์หรือว่าเข้าเกียร์แต่นี้ก็ไปเรื่อยๆหนูชอบหนูว่ามันโอเคนะพี่
เออ อ่า อ่า ปกติแล้วอะตอนเด็กๆเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์แรกๆอะเรามองว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันเท่เหรอ
มันเท่ด้วยค่ะ
อ่า
แล้วก็บางทีอย่างถ้าเกิดเราขับรถยนต์มันก็จะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงบางอย่าง
อ่า อ่า
แต่มอไซค์มันสามารถไปได้หมด
จริงๆถ้าแบบมาเชียงใหม่อย่างเงี้ยดูที่จอดรถหน้าที่นี่ดิไม่มีถูกป่ะถ้าเรามอเตอร์ไซค์มาเหมาะกว่าเนาะ
ไม่มี มอไซค์เหมาะกว่า ใช่ค่ะ
ยิ่งร้านที่เป็นได้รับมิชลินไกด์อย่างนี้นะครับคนแน่นนะฮะเชื่อว่าเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยสะดวกกว่า
ใช่ค่ะ
ร้านเนี้ยเขาได้มิชลินไกด์เนี่ย4 ปีซ้อนแล้วนะครับปีสุดท้ายเนี่ยเป็นบิบกูมองกำลังรอปีที่5อยู่นะครับปี
นี่
2024 เดี๋ยวดูกันว่าจะได้รางวัลอะไรจากมิชลินอีกแต่รสชาติเนี่ยโอเคเลยนอกจากจะมีก๋วยจั๊บแล้วเขามีอะไรอร่อยครับไฮไลท์นี่
นี่ไงเขาบอกเขามีอันนี้มาเพิ่งมาเสิร์ฟใช่ค่ะคุณแม่เขาแนะนำเลยบอกว่ามาที่นี่ต้องสั่งหมูกรอบด้วย
อันนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ ใช่ไหมฮะ ต้องกินข้าวหมูกรอบอื้อหือ
ใช่
โอ้โหอิ่มมากอ่ะ
ตาจะปิด
เฮ้ย ตาจะปิดแล้วเนี่ยนี่เราจะต้องไปกินมิชลินกันต่ออีกใช่ไหมเนี่ย
แต่ ก่อนจะไปมิชลินน่ะหนูจะพาพี่ลีไปขี่มอไซค์เที่ยวเส้นทางที่หนูชอบไปเที่ยวประจำแต่แม่
อ่า มีร้านกาแฟไหม
มี
ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วเนี่ย
เนี่ยแหละ หนูจะพาพี่ไปเพราะว่าตอนนี้อิ่ม
เออ
แล้วก็ไม่ไหวแล้วตาจะปิด
ถ้างั้นเราไปเที่ยวแล้วก็ไปกินกาแฟกันก่อนแล้วเดี๋ยวมื้อเย็นเราค่อยกลับมาลุยกันต่อกับมิชลิน
ไปกินกาแฟก่อน ใช่ค่ะใช่
ไปครับไปครับ
วันนี้ทั้งวันแหละพี่จะอยู่กับหนูทั้งวัน
ได้
โอ้ได้จิบกาแฟแล้ว
มาชนกาแฟไหมคะ
ค่อยตื่นหน่อยอ้าวหมดแก้ว
<laughs> คุ้นๆ
ยี่ขี่มาเป็นไง ขี่ไกลออกนอกเมือง
หนูว่ามันโอเคนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเจอทั้งสถานการณ์รถติดด้วยเมื่อกี้ติดมากตลาดวโรรส
ใช่ มันก็จะปุ๊บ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 คล่องตัวนะในเมืองก็คล่องตัวอยู่
ใช่ คล่องตัว คล่องตัวแล้วก็พอออกมานอกเมืองในจังหวะที่เราต้องใช้ความเร็วเร่งความเร็ว
ใช่
torque หรืออัตราเร่งก็มาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆมาเรื่อย
อ่า คือก็พอจะแซงรถอะไรที่ช้าๆก็บิดแซงได้
ๆใช่ทันใจอยู่ถือว่าทันใจ
ค่อนข้างมั่นใจนะถ้าขี่ออกมารู้สึกว่ามั่นใจไหม
ใช่ค่ะ มั่นใจหนึ่งอย่างที่หนูชอบพี่เหมือนที่เห็นน่ะมีขาสั้นมีตัวไม่สูง
ครับ อ่า อ่า
แล้วไอ้ตัวเนี้ยขาก็ไม่ได้ว่าถึงมากแต่ก็คือด้วยความที่รถมันเบาด้วย
อ่าเพราะว่าน้ำหนักมันแค่138กิโลเท่านั้นเอง
รู้สึกสำหรับบีบีว่ามันเบาอ่ะ อื
คือพอ 138กิโลเนี่ยจังหวะพลิกรถหรือจังหวะแก้สถานการณ์อะไรเนี่ยมันค่อนข้างง่าย
ม ใช่ค่ะ ใช่เมื่อกี้ที่รถติดอ่ะบีก็แอบกังวลนะว่าเราจะแบบหนูจะมุดไป
หรือจะ เออ เออ
ซ้ายขวาได้ไหมแต่ก็คุมง่ายพลิกซ้ายพลิกขวาก็ง่าย
เออ ด้วยตัวรถของเขาเองเนี่ยที่ขนาดของรถเนี่ยไม่ได้เป็นแบบโอ้โหไซส์ใหญ่300ซีซีเหมือนรถบางยี่ห้อที่แบบ300ซีซีจะค่อนข้างคันใหญ่ละแต่อันเนี้ยทรงยังเพรียวอยู่แล้วก็ด้วยน้ำหนักรถที่มันเบากับเครื่องที่มันแรงเนี่ยมันเลยทำให้มันคล่องตัว
ค่ะ ถ้าพี่ไม่พูดถึงว่า300ซีซีอ่ะหนูแค่เห็นตัวรถหนูก็ลืมไปเลยนะว่าเขาคือ300ซีซีถึงว่าเวลาแบบเปิดคันเร่งมา
ใช่ เออ มา สำหรับสกูตเตอร์ไซส์แบบนี้หน้าตาดีอะขับคล่องตัวขับสนุกค่อนข้างตอบโจทย์แล้วนะ จริงๆ Alpha Volantis เนี่ยคือเขาต้องการที่จะทำให้รถของเขาเนี่ยดูล้ำสมัย
ค่ะ
เป็นอวกาศ Alpha Volantis มันคือ
อ๋อ
ชื่อดวงดาว Alpha ในหมู่ดาว Volantis
อ๋อนี่คือที่มา
เป็นดวงใช่อยู่บนดวงดาวมันก็เลยแบบ
อุ้ยพอรู้ที่มาแล้วรู้มันอิน <laughs> ค่ะ
มันดู อินนะดูแบบเฮ้ยเห็นว่ารถของเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาจะล้ำสมัย
แต่ดีไซน์สวยยิ่งตัวใหม่ที่เราได้ขี่มาวันนี้
ดีไซน์สวย ใช่
เมื่อกี้ที่รูปที่พี่ลิถ่ายแล้วหนูก็ดูหนูก็ซูมดู
เออ
ไฟสวยมีความไฟเฉียว
ใช่ มีความเฉี่ยวแล้วก็
แล้วก็มีกลมด้านบนก็สวยและที่สำคัญสีสวยมาก
ใช่ก็ยัง ถูกอันเนี้ยใช่เลยสีที่เราได้มาเป็นสีพิเศษแล้วมันจะมีกลิ่นอายของความ modern classic ด้วย
ใช่ค่ะ
คือมันจะดูทรงมันจะดูแบบคลาสสิกหน่อยแต่มันเอาความทันสมัยเข้าใส่เข้าไป จากตรงนี้ไปเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะ
เดี๋ยวเราจะไปอ่างเก็บน้ำห้วยลานค่ะ
ค่ะ
ด้านในเดี๋ยวไปดูบรรยากาศจะได้เอามอไซค์ไปถ่ายรูปสวยๆนะพี่นะ
โอเค ได้เดี๋ยวรอให้แสงมันร่มๆหน่อยนะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ในอ่างเก็บน้ำห้วยลานเขาจะไปกันช่วงเย็นๆแคมปิ้งไงเหมือนที่พี่บอกจะเป็นสายแคมปิ้งนั่นนู่นนี่นั่น
โอเคได้ นี่ก็อีกสักพักหนึ่งเราก็น่าจะไปได้นะ
ค่ะ พักก่อนกินกาแฟเพิ่มพลัง
พักก่อนพักก่อนชิวๆ โอ้โห นี่มาบ่อยไหมเนี่ยตรงเนี้ย
มาบ่อยค่ะถึงแล้วที่นี่วิวดีไหมคะ
ดีอยู่นะ แต่อากาศนี่คือแบบ นะ
<laughs> จริงๆถ้าเราต้องมาในช่วงเย็นอีกนิดนึง
จะ ฮะ คือเรามาเร็วไปนะ
ใช่
บ่ายสามนี่
เพราะว่า
อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องมานะ
<laughs> ถ้าเย็นๆนะคะพี่เนี่ยตามสันเขื่อนหรือว่าตามที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะมีรถมีครอบครัวมานั่งแคมปิ้งมา
ปิกนิก
ชิลๆใช่ปิกนิกกันผ่อนคลายช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือเสียค่าข้าว20 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขับรถลงมาปิกนิกตรงนี้ได้เลยแต่ก็ต้องรักษาความสะอาดกันนิดนึงเนาะเมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่าเอาอะไรมาก็ต้องเอาออกไปให้หมดอะเนาะจะได้สวยอยู่คือตรงนี้ก็ไม่ไกลจากเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไกลค่ะถือว่าอยู่ในเขตชานเมือง
แต่ว่าได้วิวภูเขามีอ่างเก็บน้ำตรงนี้พี่ว่าก็สวยนะปกติมาช่วงเดือนอะไรอะที่มาก็คือมาตลอด
มาได้ตลอดค่ะมันเป็นเหมือนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ปิกนิกมันหนึ่งมันเป็นที่เที่ยวที่ใกล้เมืองการเดินทางก็สะดวก
ปิกนิก
แล้วก็มันได้ธรรมชาติเลยจริง
แล้วเผื่อขี่รถเล่นอะไรเงี้ยนะชิวๆวนขึ้นไปแม่กำปองอะไรก็ลงมาจอดตรงนี้ได้ถูกไหมตอนเย็นน่ะส่วนใหญ่เขาทำอย่างนั้น
ๆใช่ค่ะ ใช่ สมมติถ้าเกิดใครจะไปวิ่งเส้นดอยสะเก็ดขึ้นแม่กำปองไปเที่ยวเทพเสด็จแล้วก็วนมาลงแม่ออนก็ได้
อ่า ก็กิ่วหินวนรอบใหญ่แล้วก็มาจบตรงนี้ตอนเย็นก็เป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ ใช่ได้ ก็เป็นรูทการท่องเที่ยวการขี่มอเตอร์ไซค์อีกรูทหนึ่งแล้วก็ตรงนี้มันสามารถแยกไปได้สองทางพี่จะไปลำพูนบันทิก็ได้
เออ อ่า
หรือว่าจะเข้าไปในเมืองก็ได้
อ๋อก็คือเลี้ยวไปบ้านทีก็ไปทางนี้ออกตรงนี้ไปเลย
มันใกล้ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นด้อยที่เราเห็นเนี่ย
โอ แล้วจุดที่เราจะไปอีกจุดหนึ่งครับที่บีบอกว่ามีอ่างเก็บน้ำอีกอันหนึ่งใกล้ๆตรงนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเนี่ยเข้าไปทางโรงเพาะชำมันจะมีถนนดำเข้าไปเรื่อยๆมันจะมีอ่างเล็กๆจริงๆอะตรงนี้มันสามารถวนเป็นวงกลมได้
อ่า
ถ้าเกิดเราขี่เข้าไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นเนี่ยค่ะเนี่ยเราจะไต่ตามเนี่ยถนนดีหมดเลยแล้วก็
อ่า อ๋อก็คืออ้อมอ่างเก็บน้ำนี่ได้เลย
ได้ใช่ค่ะที่นี่จะเป็นอ้อมอ่างเก็บน้ำได้นอกจากตรงนี้ก็จะมีอ่างเล็กๆแต่หนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอ่างอะไรแต่ก็อยู่ในเขตของอ่างเก็บน้ำห้วยลาน
โอ้จริงๆอ่า อ่า ห้วยลาน
ด้านในก็วิวอีกสวยอีกแบบนึง
สุดยอด อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างในกันด้วยว่ามันเป็นยังไง
สวยสวยสวย ก็มาโซนด้านหลังนี่ถนนสวยมากครับ ถนนนี่เป็นแบบโอ้โหไต่อุโมงค์ต้นไม้อยู่ในอุโมงค์ต้นไม้สวยเลย ตรงนี้นี่คือ unseen เลยครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่างเก็บน้ำดอยโตนค่ะจริงๆมันก็เข้ามาจากอ่างห้วยลานนะพี่ลิถ้าก็ขับมาเรื่อยๆจริงๆตรงนี้จะมีอีก3อ่าง
นี่ จ้า ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราแบบขึ้นโดนมุมสูงก็จะเห็น3อ่างเก็บน้ำพร้อมกัน
คือรวมกันจะ3อ่างพอดีถูกไหมก็
ใช่ค่ะ
มีห้วยเมื่อกี้ข้างนอกชื่ออะไรนะห้วยลาน
ห้วยลาน
ห้วยโตน
แล้วก็อีกอันนึงสิ
ดอยโตนอีกอันหนึ่งชื่อพี่ดูใน
ดอยโตน
Google ป่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ถ่ายรูปแล้วก็เห็นดอยสวยหนูว่าตรงนี้ก็เลยพาพี่ลิมา
อันนี้ชอบเลย unseen มากจริงๆเชียงใหม่ลำพูนแถวนี้พี่ก็ไปเกือบทั่วแล้วนะแต่ว่าไม่เคยมาตรงนี้พี่ยอมรับเลยว่าอันเนี้ยสวย
สวยหนูก็ว่าสวย
มันคือมันนั่งแล้วมันก็เห็นเขาใกล้ๆแล้วมีน้ำตรงเนี้ยถ้าน้ำมันสีใสกว่านี้ซะหน่อยจะสวยนะนี่อาจจะเพิ่งฝนตกป่ะ
แล้วบรรยากาศมันได้ ใช่ค่ะฝนตกน้ำก็เลยขุ่นนิดนึงส่วนนี้ตรงนี้จะขุ่นอยู่แล้วเพราะว่า มีน้องวัวมีอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วอย่างที่บีบอกก็คือว่าถ้าเผื่อใครมาเที่ยวที่เนี่ยนะครับอยากมาที่เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนน่ะซื้ออาหารสุนัขมาด้วย
ชาวบ้านก็จะเอาสัตว์มาเล่น ใช่ใช่ที่นี่จะมีน้องหมาจรจัดค่ะก็จะมาจากที่คนเอามาปล่อยบ้างนู่นนี่นั่น
เมื่อกี้เราขับเข้ามาเราก็จะเห็นเลยว่ามีน้องๆเนี่ยอยู่ข้างๆทางเต็มไปหมด
จริงๆเยอะกว่านี้นะคะ
ใช่จริงๆอยากจะบอกว่าไม่ต้องเอามาปล่อยแล้วนะ
ใช่ค่ะเขาห้ามเขามีป้ายห้ามนะ
คือ <laughs> ใช่ ใช่
ผิดกฎหมายด้วยนะคะอย่าทำนะคะ
คือป่าในเขตป่าตอนนี้น้องๆก็จะกลายเป็นหมาป่ากันหมดแล้ว
ใช่ใช่แต่น้องๆน่ารักนะคะแล้วมันก็จะมีจุดให้อาหารเป็นที่ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาแบบแบ่งปันให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เอาไปให้แต่ละจุดเขาจะมีจุดให้อาหาร
ครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับตรงนี้ไฮไลท์เลยแต่ว่ามันยังไม่จบอะสิเพราะว่าเราเพิ่งไปมิชลินไกด์เป็นร้านเดียวเอง
ใช่แต่
มีตอนจบให้พี่อีกไหมมื้อเย็นอะไรอย่างนี้มีไหม
มีหนูมีอีกที่นึงแต่ว่ามันก็จะพอดีกับการที่เราออกจากตรงนี้ไปเลยแต่เราต้องกลับไปในเมืองอีกรอบนึงนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดี๋ยวหนูจะพาพี่เลียไปที่ไหน
ได้แต่
เดี๋ยวหลังออกจากเนี้ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บบรรยากาศอะไรแล้วเดี๋ยวหนูพาไป
แต่ชอบมากๆตรงนี้ชอบมากๆขอบคุณมากเลย
ใครว่างๆก็แวะมาตรงนี้ได้
ใช่เจ๋งเจ๋ง ก็เรามันคนเท่นะ ทำอะไรมันก็เท่ไปหมดอะ
อีกหนึ่งความพรีเมียมของ Horizon 300 SR Street Racer ก็คือสามารถปรับเบาะเป็น 2 แบบได้นะครับ ถ้าอยากเป็นแนว street ดูแบบว่าซนๆ ดุๆหน่อย ก็ปรับเอาเบาะคนซ้อนออกไปได้ครับ ใช้เป็น single seat เท่ๆ ได้เลย หรืออยากเป็นสไตล์สวยงามสปอร์ตก็ใส่ Original Part เข้าไป ให้นั่งซ้อนท้ายได้ก็เท่ไม่เบานะครับ ซึ่ง Original Part เนี่ยทาง Alpha Volantis เขาจะให้เรากลับไปด้วยทั้งหมดทุกชิ้นเลย เป็นอีกหนึ่งพรีเมียมสกูตเตอร์ที่คุ้มค่า คุ้มราคาที่อยากแนะนำให้ไปลองกันนะครับ
Horizon 300 SR ที่มาพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 149,900 บาท แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้มีชุดแต่งแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 129,900 บาท แต่ถ้าคุณจองวันนี้จนถึงสิ้นปีนะครับ รับส่วนลด voucher สูงสุดอีก 10,000 บาท มีที่ไหนครับ 300 ซีซีแล้วราคาจับต้องได้ขนาดนี้ ไปลองกันได้เลยครับ ที่โชว์รูม Alpha Volantis ทั่วประเทศนะครับ รับรองว่าติดใจแน่นอน ร้านสุดท้ายที่เราจะกินกันในวันนี้
คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยมจริงๆแล้วกะว่าจะพาพี่ลิไปทานของหวานอะไรเงี้ยแต่ว่าเริ่มหิว
หิวแล้วอะ
แล้วก็หนูก็รู้มาว่าพี่ลีชอบกินเนื้อก็เลยลองมาที่นี่ดูนะคะเดี๋ยวลองมาดูแล้วที่นี่ลืมบอกเลยว่าได้มิชลินไกด์ด้วยนะคะเป็นร้านมิชลินไกด์
น่าจะได้บิบกูมองเหมือนกันนะเห็นจากป้ายแล้วมีสัญลักษณ์บิบกูมองเหมือนกันก็คือเป็นร้านมิชลินไกด์
ค่ะ แต่ละร้านนี่เด็ดๆ
วันนี้เราได้มา2ร้านแล้วนะร้านก๋วยจั๊บแล้วก็ร้านนี้
ค่ะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองให้พี่ลิรีวิวให้ดู
ได้
มาถึงร้านเนื้อวัวรสเยี่ยมสาขาช้างคลานอีกหนึ่งร้านจากมิชลินไกด์ครับการันตีด้วยรางวัลบิบกูมอง4ปีซ้อนขึ้นชื่อในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวสุดอร่อยน้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมมีเครื่องในและเนื้อวัวที่นุ่มละมุนรสชาติอร่อยกำลังดีมาเชียงใหม่แล้วอยากให้แวะมาลองทานกันนะครับพิกัดหาไม่ยากอยู่ริมถนนช้างคลานไม่ไกลจากไนท์บาซ่าเชียงใหม่ร้านเปิดประมาณ 8 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งครับ
โคตรอร่อย คือน้ำซุปเนี่ยแบบเข้มข้นแล้วก็มีรสชาติจัดจ้านมากรสเยี่ยมจริงๆแล้วก็
รีวิวหน่อย สมชื่อ
พี่เป็นคนชอบกินแบบพวกเอ็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวชิมนะ นุ่มละมุนลิ้นละลายในปาก
โอ้โห
อันนี้คือ
ไม่ไหวละไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังขอบคุณมากเลยนะ พาพี่มากินอาหารดีๆทั้งวันเลยอ้วนเลยเนี่ยแถมพาไปเที่ยวอีก ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ยินดีค่ะไว้วันหลังมาเชียงใหม่หนูจะพาไปอีก
ได้ไปติดตามใน TikTok ชื่ออะไรครับ
bb. ประภาวลินค่ะ
ไปกระหน่ำกันเลยนะครับจริงๆแล้วอาชีพที่บีเล่าให้พี่ฟังไม่ได้เล่าให้คนอื่นฟัง
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ขายของใน TikTok ด้วย
ใช่ค่ะบีก็เป็นแม่ค้าด้วยก็ขายพวกเสื้อผ้าผู้ชายแต่ก็จะมีอีก
เป็นอะไรบ้าง
channel นึงอีกช่องนึงของ TikTok
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า M number 9 ค่ะ
M number 9 ขายเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะสายเสื้อผ้าผู้ชายหรือจะ search ตัว M ตัว R แล้วก็เลข 9 ก็ได้ค่ะได้เหมือนกัน
เป็นแม่ค้าใน TikTok
เป็นแม่ค้าค่ะ
ไปติดตามสนับสนุนแม่ค้ากันหน่อยครับขอบคุณมากพามาเที่ยว
ฝากด้วยนะคะ
thank you นะจ๊ะ thank you ครับครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะปิดทริปด้วยอาหารหนักเลยจริงๆว่าจะพาไปกินของหวานแต่ไม่เอาอ่ะมันหิวอ่ะเที่ยวมาทั้งวัน
อย่างนี้เลยอย่างนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้วหิวมาก
สำหรับ day trip ที่ขับพรีเมียมสกูตเตอร์เที่ยวกับน้องบี TikToker เจ้าถิ่นเชียงใหม่ ก็สนุกมาก ๆ เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณ Horizon 300 SR Street Racer จาก Alpha Volantis นะครับ ที่ส่งรถมาให้เราได้ขับเที่ยวกันในวันนี้ แฟนๆ Viewfinder ครับ สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage และก็ YouTube นะครับ Alpha Volantis กันได้เลยครับ รับรองว่าจะได้รถมอเตอร์ไซค์ที่สมรรถนะดี คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนครับ มิชลินไกด์ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นคู่มือร้านอาหารนะครับ แต่เริ่มต้นขึ้นในช่วงปีคศ 1889 หรือ 130 กว่าปีก่อนนู้นครับ หลังก่อตั้งบริษัทยางรถยนต์มิชลิน โดยผู้ก่อตั้งบริษัทยางรถยนต์เนี่ยต้องการกระตุ้นยอดขายทำให้เขาสร้าง guidebook เล่มเล็กๆ ปกสีแดงขึ้นมาครับ เพื่อแนะนำเส้นทางขับขี่ที่พัก ปั๊มน้ำมัน และก็ร้านซ่อมรถเปลี่ยนยางในประเทศฝรั่งเศสครับ จนพัฒนาสู่การเป็นมิชลินไกด์ที่มีบทบาทสำคัญ และมีอิทธิพลในวงการอาหารด้วยนะครับ ด้วยการมีทีมนักชิมลึกลับทำหน้าที่สำรวจ แล้วก็ประเมินร้านอาหารโดยไม่เปิดเผยตัวตนนะครับมาลองชิมที่ร้านเดิมเนี่ย 3-4 ครั้งใน 1 ปี เพื่อทดสอบความสม่ำเสมอของรสชาติ และคุณภาพของวัตถุดิบ ถ้าร้านไหนผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับรางวัลการันตี และบันทึกชื่อลงในหนังสือมิชลินไกด์นั่นเองครับ